สวัสดีครับผม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ออดินวันสีเมืองใหม่นะครับผม กับวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม กับมามือนี้กับพามาเบิ่งนะครับมาส้มนะครับสุมิตโม เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก นะครับ อาจารย์หน่อยนะครับ มือหนึ่งทีมงานเรานะครับทำหน้าที่เกาแนวนะครับ เพื่อที่จะดีดแต่งสโลปนะครับผมความโอ้โหครับ มาดูฮิตาชินะครับ จะเอาหินใหญ่ขึ้นไปครับ กับบรรยากาศตอนหามุ้งแดงนะครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube บอยดินวันสีมุ่งใหม่นะครับผม มาเบิงอาจารย์หน่อยนะครับ ดึงสโลปนะครับผมเบิงนะครับม้วนที่ดึงเดี่ยวมานะครับนะครับ งามครับเจ้าเลยครับเหลื่อมยุบยุบครับว่ามันคัดมัน <laughs> มือหนึ่งเฮานะครับ อาจารย์หน่อยครับผมอืมประจำทีมงานหจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์ครับผม มาดูนะครับการดีดสโลปนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องเกาหยาบไปก่อนนะครับ เกาเอาแนวนะครับ ภาษาไมโครก็เกาหยาบนะครับ จังดีดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ดูทักษะการขับรถ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกันนะครับผมงานดึงสโลปต้องใจเย็นนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงนะครับ ยืนบินบินนี่อันตรายนะครับ ดินมันโยดเห็นบ่ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ดินโยดครับดินสุดครับ ต้องแต่งฐานเจ้าของยืนให้มันนะครับทำงานหน้าฝนครับ ต้องความรอบคอบต้องมาที่หนึ่งนะครับ ประมาทบ่ได้นะครับผม ดูนะครับฝีมืออาจารย์หน่อยนะครับ เกาเอาแนวก่อนนะครับ ภาษาอีสานเนาภาษาอาจารย์แต่ละคนเขาก็เอิ้นเกาหยาบนะครับ <laughs> เกาหยาบนะครับ เบิ่งกับม่วนดีดมาแล้วครับอุ้ยเหลื่อมยุบๆครับว่ามันลงแบกครับ ว่ามันคัดมันครับ <laughs> ดูทักษะ <coughs> การทำงานแต่ละคนนะครับ แต่ละอาจารย์นะครับ ดูเอานะครับผม เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ดูวิธีการดึง slope นะครับ การทำงาน แต่ละคนนะครับ แต่ละอาจารย์แล้วก็ไปปรับเปลี่ยนใช้กับตัวเองนะครับ ปรับเปลี่ยนกับหน้างาน หน้างานแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ ดึง slope ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าดึง slope หนึ่งต่อสองนะครับผม <laughs> อาจารย์หน่อยจะฮะมันจะหาคนนะครับ อาจารย์หน่อยก็เลยต้องเกาออกก่อนนะครับต้องระวังคนให้ดีนะครับ คนบาทเดียวบ่งามนะครับ <laughs> ภาษาอีสานเนาะขอเว้าภาษาอีสานซะเนาะครับเนาะเว้าไทยบ่ค่อยคล่องครับบ่ค่อยถนัดนะครับผม ดูนะครับ เกาหยาบอาจารย์หน่อยครับผม การเกาหยาบนะครับ เราเกาครั้งแรกนะครับ เกาให้ได้ระดับการ slope หนึ่งต่อสองแล้วแค่วฟันนะครับ ฟันอันต่อไปนะครับ เราก็ต้องกินรอย slope หนึ่งต่อสองไปประมาณหนึ่งฟัน ถ้าไม่มั่นใจเราก็ต้องกินไปประมาณสองฟันนะครับ รูป slope ก็จะออกมาเหมือนกันเป๊ะหนึ่งต่อสองนะครับ เราต้องให้ฟันสองฟันหรือหนึ่งฟันเราอยู่กับแนว slope ที่เราเกาครั้งแรกนะครับ ความ slope ความลาดเอียงจะเหมือนกันเป๊ะนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม การแต่ง slope ดึง slope นะครับ แต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้อู้ถ้าว่ามีหินใหญ่อยู่นี่ครับ ดึง slope ขึ้นได้อู้งามคักนะครับ <laughs> แต่ว่าก็ดีนะครับไว้เป็นหม่องง่อยตึกปลาเนาะภาษาอีสานเฮา <laughs> เป็นหม่องนั่งจอบปลาเนาะครับเนาะ <laughs> หรือว่าเป็นหม่องไว้ให้โดดน้ำโตนน้ำเล่นน้ำนะครับ <laughs> คันแม่นภาษาอีสานก็โดดน้ำนะครับ เป็นหม่องง่อยโดดน้ำก็เบิ่งเป็นศิลป์งามไปอีกแบบนะครับผม นะครับผม ดึงสโลปมาเดียวนะครับ ขอฝากทีมงานหจก.บุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์ไว้กับพ่อแม่พี่น้องได้เลยครับ ผลงานครับเบิ่งเอาครับผม งานยากแค่ไหนนะครับขอแค่ใจเราสู้นะครับ เราตั้งใจทำนะครับ รับรองครับงานออกมาสวยแน่นอนครับผม เบิ่งครับจังหน่อยอาจารย์หน่อยจะดีดให้เบิ่งครับ ดีดสโลปให้ดูครับ ตอนนี้กำลังเกาเอาแนวครับ เกาให้รถ ยืนนิ่งๆนะครับดีดสโลปจะได้ออกมาสวยนะครับผม ดูคันนี้ครับพี่กับน้องครับ ทำหน้าที่ ทอยดิน ทอยคันนะครับ ทอยคันดินออกนะครับ บรรยากาศ ตอนแรงครับผม ตอนหาโมงแรงนะครับผมบรรยากาศตะเวนตกดินครับ บรรยากาศ ภาพน้องสานะครับเนาะ บรรยากาศตอนแรงบรรยากาศ รับลมชมวิวครับ อู้ยถ้ามีที่แถวนี้ดีนะครับ อยู่ไกลน้องสาไกลน้ำแนวนี้ หาปลา กินบ่ยากนะครับ ครับมันร่มเย็นดีนะครับเย็นสบายดีนะครับ ดูนะครับอาจารย์หน่อยดีดสโลปแล้วนะครับ ดูนะครับผมการดีดสโลปของ อาจารย์หน่อยนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับ การดึงสโลปนะครับ จับตาดูดีๆนะครับ ฝีมือ ระดับอาจารย์นะครับ มือหนึ่งประจำทีมงาน อจกบุญประสิทธิ์รุ่งเรืองพาณิชย์ครับมือหนึ่งประจำทีมงานหนุ่มออยคนล่าฝันครับผม อาจารย์หน่อยนะครับ คนเคยเฮ็ดประจำนะครับ คล่องนะครับ <laughs> กับงานดึงสโลปนะครับอาจารย์หน่อย ประสบการณ์ สามสิบสี่สิบ ปีนะครับผม เหมือนกับ เอาแนวซะก่อนนะครับจึงสิได้ดีนะครับ ภาพไกลครับมึงภาพนี้สั้นพอดีเนาะ มึงครับ เกาแนวแล้วครับ จื๊บ จึ๊บน่าครับ สายตาไว้พริบต้อง ดีนะครับดึงสโลป จึ๊บจึ๊บน่าครับ สังเกตเบิ่งนะครับ เอฟ ซี เพื่อนๆพี่น้องนะครับ จะเอาแขวหนึ่งหรือสองแขวครับไว้เป็น แนวทางดึงสโลปนะครับ อย่ากินไปเบิดนะครับต้องจงแขวหนึ่งหรือสองแขวนะครับ ไว้ตอนดึงนะครับ จึ๊บน่า อย่ากระพริบตานะครับ นาทีนี้นะครับ ถ้าเป็นมวยก็ มวยนะครับแชมป์ปงเสือสองเจ็ดสีนะครับอาจารย์หน่อยครับผม ประสบการณ์เยอะนะครับ การทำงาน ก็เห็นมาหลายอย่างแล้วครับ <laughs> ขุดโขงหน้าโมเดลก็ ผ่านมาแล้วนะครับ พาอาจารย์หน่อยเดินสายนะครับขุดโขงหน้าโมเดล ทั่วประเทศนะครับ ใครต้องการนะครับ ติดต่อมาได้ครับผม ขอให้ทีมงานหนุ่มบอยคนล่าฝันครับผม จัดให้ตามคำขอครับ รับออกแบบนอกสถานที่นะครับ ปรึกษาหน้างานฟรีนะครับ ไม่คิดตังค์นะครับผม ราคาเป็นราคาเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับผม ในการทำงาน คุณภาพล้นราคานะครับผม ในการทำงานรวดเร็ว ทำงานออกมาสวยนะครับ ดูนะครับพี่เพื่อนพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่ครับ เราดูเอาแนวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยรีดนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหอยดินด่วนสีมือใหม่ด้วยครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ เพื่อที่จะบ่พลาดชมคลิปหน้าคลิปใหม่ๆ คลิปต่อๆไปครับผม คลิปนี้ยาวเกินนะครับ <laughs> ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับผม